เดี๋ยวไปเอาแมคโครมาดึงรถเกี่ยวกันเร็ว
โอ้ติดนัก ฮะ
อ่ะ
แมคโครที่สั่ง
มาเลยนี่อ้าวไม่ใช่แบบนี้มันใกล้ๆนี่
เอาก็บอกแมคโครเนาะพ่อไม่ได้บอกว่าแมคโครแบบ
โอ้ยแมคโครจริงแม่นี่แมคโครเด็กน้อยเล่น
ก็ไม่บอกเนาะพ่อบอกแมคโครดีแล้วไม่เอาแมคโครทุกมันมานะ แหม
เออ
และแล้ว เราก็ได้ คนมา
มันวิ่งมาแต่หนู
ช่วยดึง ที่แรกวิ่งมาดิ
เออ
ทำไมไปไปมามามาจบดูที่นี่ <laughs>
เดี๋ยวเราตั้งเก่งมาได้ไงแล้วเรา
อ๋อ ตรงนี้แหละโลม มุบ นี่นะครับ อันนี้คือเขาเอาไม้ออกก่อนเหรอหรือยังไง
ยืน
ไปลอง
อ๋อ
ก็เป็นลาย
เช็ค อันนี้คือจะเช็คสภาพใช่ไหม ต่อจ่อย
โกยทางด้านตูดรอลำไปตรงไหน
เสร็จแล้วก็เกาะโซ่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็จะดึง เตรียมส่งสัญญาณ โอ้เธอ ยัง ง่ายโย แตก
ไม่ครับพ่อ ไม่สนใจโอเลี้ยงดอ้กสนใจไม้ครับท่อนี่นะ
โอ ไม่นักเลยที่นี่
ไม้มันคัดท่อ ปาดทุกปุ๋ยออกก่อนตรงนี้
เอามันมาได้ไง
เดี๋ยวครับ ทุกปุ๋ยไม่ขาดเองไม้มันคัดก็ไม่ขาด
อุ้ยไม่ขาดไม่รุด
ปาดทุกปุ๋ยออกก่อน
แต่จนไม่คัดไม้เนี่ยสุดละ
ผมเชื่อเว้ย
โอ้นี่แจกก็เรื่องธรรมดา
ดีโน่ไม่ถูกกอง
ไม้มันไปด้วย มันติดกระสุนใช่ไหม
เอาแต่มันน้ำดึงไม่ไปเนี่ย
ตัดเอาไม้ออก
ไอโอริงตัวมันไม่ไปตามแค่โอ้ย
แต่ถ้าเกิดไม่ดีเข้าไปนี่นะ
ยกสุดแล้วใช่ไหมไม่พอ
ฮะ
ยกสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วยังชน
เอาโซมัดดึงเลียงออกมา
ว้าวดูว่าลึกขนาดนี้
ค่อยๆเด้อดึงไปค่อยๆเดี๋ยวจะดูให้
ดึงออกเลยก็ได้
เดี๋ยวจะดูให้
ไปเรื่อยๆแล้วก็ ไปออก
ดึงไม้ออกนะคะพี่ๆทุกคนเนื่องจากไม้มันจะขาดจนจากเสียงจะขาด
อ่าอ่า อ่า โยกโยกโยกออกแล้วไม่ได้นี่
เดี๋ยว
ก็ต้องโยกโยกก็พ้นน่ะ สุดของกันน่ะ
น่าจะออกอยู่ มันปลายมันคิดเฉย
เออนะ
ออกละ
เอา
เอาลากไป
เยอะเครื่อง
ไป ลาก
ค่อยๆค่อยๆลากค่อยๆ
อ่า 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 เออ
เอาใส่
อ่า อ่า เออเออ
ไหลแรงไหม
ไม่แรงดอกนิดเดียวค่อยๆ ไล่ไล่ค่อยไล่ค่อย ไม่ ไปเลย ไป เอ้ขึ้นแล้ว โอ้ย ไม่ต้องนอนนานแล้วขึ้นแล้วที่เรียบร้อย
สักที
หลังจากนอนไปหนึ่งคืนโอ้โห
<laughs>
และแล้วก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่ๆทุกคนแต่ว่าต้องเปลี่ยนสายไฮดรอลิกค่ะเนื่องจากแตกค่ะแล้วก็และแล้วเราก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะพี่ๆทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะไม่ได้พากย์เสียงเลยค่ะฟังเอาเด้อเพราะว่าพากย์ไม่เป็น